เป็นพนักงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่ค่อยมีเวลา แต่อยากจะหาเงินออนไลน์โค้ชบีแนะนำหน่อยได้ไหมครับ แนะนำได้สิครับโค้ชบีแนะนำอย่างนี้เลยนะครับว่าถ้าคุณไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่อยากจะมีรายได้เสริมจากการขายของออนไลน์โค้ชบีแนะนำให้คุณไปเป็นนายหน้า TikTok ครับเพราะนายหน้า TikTok นั้นเนี่ยคุณเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเงินลงทุน ไม่จำเป็นต้องมีเวลาเยอะแม้ว่าคุณทำงานประจำคุณก็สามารถเป็นนายหน้า TikTok ได้ครับเพราะนายหน้า TikTok นะครับคุณนั้นเนี่ยสามารถเอาสินค้าจากร้านอื่น ๆ ที่เขาขายอยู่บน TikTok เนี่ยดึงเอามาไว้ที่หน้าร้านของตัวเองได้ โดยที่คุณนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของสินค้าจริง ๆ นะครับ และเมื่อมีคนนะครับมาสนใจสั่งซื้อสินค้าผ่านหน้าร้านของคุณ ผ่านคลิปของคุณหรือผ่านไลฟ์สดของคุณนะครับ คุณก็จะได้ค่าคอมไปเต็มๆ โดยที่คุณไม่ต้องตอบแชทเอง ไม่ต้องแพ็คของเอง ไม่ต้องส่งของเอง จึงเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีเวลาน้อยแต่อยากมีรายได้เพิ่มอย่างพนักงานมนุษย์เงินเดือนหรือพนักงานประจำนั่นเองนะครับ ถ้าคุณมองหาช่องทางในการขายของออนไลน์อยู่โค้ชบีแนะนำนายหน้า TikTok เลยนะครับ ถ้าอยากจะเป็นนายหน้า TikTok แบบมืออาชีพจริง ๆ จังๆ มาเรียนกับโค้ชบีได้นะ โค้ชบีมีเทคนิคในการเป็นนายหน้า TikTok ทำคลิปยังไงให้ปังทำคลิปยังไงให้ go viral เป็นนายหน้า TikTok ยังไงให้ได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนด้วยนะครับ ถ้าชอบความรู้ในการหาเงินในการขายของออนไลน์แบบนี้นะครับ กดติดตามกดหัวใจแล้วก็ save โพสต์นี้เอาไว้นะครับ เวลาโค้ชบีเนี่ยมีคลิปใหม่ๆ สอนคุณหาเงินในออนไลน์เนี่ยมันจะได้ไปโชว์ที่หน้าฟีดคุณยังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์